สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดูโรงงาน set up เฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนี่ลำนี้นะครับ เป็นลำอาปาเช่ และมาดูช่างเครื่องของเรานะครับ ช่างต้นแห่งสนามหลวงสอง มาดูว่าจะเอาเจ้าลำเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่า ตอนนี้กำลังใส่ blade หางอยู่นะครับเอ๊ะใส่ยังไงวะน็อตอยู่ไหน อ่ะ ตอนนี้มาเซตที่ใบพัดหลักกันนะครับ อาจารย์ต้นกำลังที่จะเซตองศาของใบพัดนะครับ ให้ได้มุมให้ได้ฉาก ไม่งั้นเนี่ยเกิดความผิดพลาดก็ไม่สามารถแก้ไขได้ถ้ามันตกนะ พังเละเทะแน่ๆ นี่คืออาจารย์แจ็คนะครับ ก็คือลูกศิษย์ก้นกุฏิอีกคนของอาจารย์ต้นมาช่วยกัน ลำนี้ต้องปั้มกันหน่อย ตอนนี้จะยกไปข้างนอกไปเซตกลางแจ้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่ฝาครอบไว้นะครับ เพราะว่า ต้องประกอบให้มัน เข้าที่เข้าทางก่อน ที่เห็นอยู่ก็คือกำลัง ให้ฮอเนี่ยจำค่าต่างๆ เพราะว่ากล่องที่เป็นระบบควบคุมเนี่ยเป็นรุ่น เอช วัน นะครับ ก็ต้องหมุนซ้ายหมุนขวาเขาเรียกว่า calibrate นะครับ ต้องหมุนอย่างนี้จริงๆ ไม่ใช่เป็นการเล่นๆกันนะ ถ้าไม่ทำแบบนี้เครื่องบินเนี่ยบินไม่ได้ตกแน่นอน นี่ก็คือ สาย Type C นะครับที่เซตเข้ากับระบบที่ต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก ตอนนี้ก็พยายามที่จะทดสอบบินครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นอย่างไร มาลุ้นกันต่อครับ
โอ้โห หลุดหรือเปล่า
แจ็คแจ็คโน้ตบุ๊กหน่อยดิ โน้ตบุ๊ก
โอ้โหสั่นน่ากลัวอย่างเลย
อื้อหือเครื่องสั่นน่ากลัวมาก มาเซตกันอีกรอบนะครับ ต้องเอาขึ้นให้ได้ ไม่งั้นเสียชื่ออาจารย์ต้นหมด อ่ะ งานนี้อาจารย์บอกว่าพร้อมแล้วบินกันต่อครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเราเซตเราเสียบแบตอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ตบ จี พี เอส เลย ตบ จี พี เอส เสร็จแล้วมาดูไฟที่กล่อง
อืม
ไฟที่กล่องตรงเนี้ยที่ผมส่องอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยมันจะกระพริบสีส้มอยู่เรารอจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียว
เออ
หมายความว่าเอ่อมันจับ จี พี เอส ได้แล้ว จับดาวเทียมได้แล้ว
ครับ ดูดิมาเขียวเมื่อไหร่
อ่า พักหนึ่งอ่ะ
อืมต้องรอจีจับ จี พี เอส ก่อน
อ่าได้แล้ว
อ่าโอเคเขียวแล้ว
อ่าพอเขียวแล้วนะ ทีเนี้ย เราต้องมา arm arm stick rudder
ครับ
arm ตรงนี้ปุ๊บโยกปุ๊บสังเกตใบหางเดี๋ยวมันจะเด้งกลับเอง
อืม
อ่าดูนะ โยกค้างไว้ บอกเด้งละ เปิดมอเตอร์ run ตรงนี้หมุนเลย
อืม
อันนี้เราขึ้น จี พี เอส นะ ขึ้น จี พี เอส อันนี้เราขึ้น จี พี เอส เลย นี่เลย เดี๋ยวเราไปลอง test flight mode ดูนะ อันนี้ตบตบตรงนี้ก็จะเป็นวงกลม เป็นวงกลม
อืม สวิตช์สุดเลยนะวงกลมเหลือครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งเดียวแจกแก๊กเดียว ถ้าอีกแก๊กหนึ่งจะเป็นเลขแปด
ตอนนี้นะครับอาจารย์ต้นก็กำลังสาธิตวิธีการบินแบบอัตโนมัติ
รอบมันตกไหมพี่ว่า ที่ต่ำๆลง
ไม่ว่าจะเป็นวงกลม
ตกเพราะว่ามันเขาปี
เลขแปดหรือบินท่าทางอื่นๆ นี่คือบินแบบไม่ได้บังคับด้วยรีโมทนะครับ เซตให้เขาบินเอง แต่พื้นที่ต้องว่างต้องกว้างด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไปชนได้มันหลบไม่ได้นะ
โอเค
เอาละครับ ถือว่าพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยร่างทองของฮอลำนี้ว่ามันเหมือนจริงไหมถ้าดูกันแบบนี้ครับ
โอเคครับตอนนี้ลมแรงมากครับ
โอเค
ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะทำการบินแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะให้ฮอเป็นบินออโต้นะ ไปแล้วครับ
นี่ลองกล้อง
เป็นวงกลมนะครับ เป็นการบินเดินทางวงกลมแบบออโต้นะฮะ สวยงามครับ ต่อไปแล้วก็จะบินเป็นเลขแปดนะครับ ไปแล้วครับ เป็นการบินอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เรา
สวยมาก
ไม่ได้บังคับอะไรนะครับ
ปล่อยมือได้เลย
ปล่อยมือได้เลยครับผม
อาจารย์สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยคิดว่าเล่นได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่าถ้าเป็น จี พี เอส นะครับใครๆก็บินได้ครับ
เออ เออ วางรีโมทแล้วไปกินกาแฟ
ได้เลยครับ
เออ
เดินไปปัสสาวะก็ได้
ปวดขี้ก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
ตามนั้นเลย
เออเอาทางดีวางเครื่องบินลงด้วยดีกว่า <laughs> และนี่คือ
ดีครับ
การบินฮอสเกลติด จี พี เอส โอ้โห
นะครับ
อ่ะอาจารย์ลงมาก็ได้ครับ
ลมมันแรงครับ
อืมเอาละ
ลมมันค่อนข้างแรงครับ
เออไม่เหมาะการบินฮอ
อยู่ ใช่ครับวันนี้ลมแรง ประกอบกับวันนี้เราไปเคลียร์ต้นไม้ออกด้วยเลยทำให้มันโล่งขึ้นไง
เออ
ที่มันเลยโล่งขึ้น
ลมก็มา ลมมาเต็มที่เลย
ทำให้ลมมาเต็มที่เลยทีนี้ อ่าตอนนี้เรากำลังจะทำการจอดนะครับ ค่อยๆมาช้า
อาจารย์จอดแนวขวางนี่ได้ไหม
ๆได้ครับโอเค โอ้ยประตูเปิด
อ่านะครับใครสนใจก็ลองปรึกษาอาจารย์ตัวนะครับว่าอยากจะเล่นฮอ หรือว่าอยากจะได้ฮอแบบไหนลำกระจิ๋วเดียวเท่าฝ่ามือก็มีหรือจะเป็นลำ big size พอๆกับรถยนต์เลยนะครับเรื่องของขนาดอ่ะนี่ก็ทิ้งท้ายกับบรรยากาศยามเย็นให้เห็นการบินที่สวยงามครับผม